นี้เหมือนตัวไฟ สิ่งที่ได้มาทั้งหลายมากน้อยจากความโลภที่ขวนขวายหามานั้นก็เป็นเชื้อไฟ ได้มาเท่าไหร่ไฟยิ่งลุกลามยิ่งเผาไหม้เป็นลำดับลำดา ไม่มีคำว่าพอได้ขนาดไหนก็ไม่พอ จะเอาสมบัติชั้นฟ้าสวรรค์พรหมโลกมาแข่งก็ ยังไม่พอ ยังอยากเป็น เจ้าของเจ้าอำนาจครองสมบัติจากสมบัติในมนุษย์ทั้งโลกนี้ให้มาเป็นของแต่ผู้เดียว แล้วยังอยากจะครองสมบัติชั้นฟ้า ดาวดึงส์ คือสวรรค์หกชั้น ตั้งแต่ดาวดึงส์ขึ้นไป ถึงปรินิมมิตวสาวดีนี้คือชั้นสวรรค์ สมบัติเหล่านี้มีความละเอียดอ่อนต่างกันเป็นลำดับลำดาขึ้นไป และมีจำนวนมากกว่ากันเป็นลำดับลำดาทั้งมีคุณค่ามากกว่ากันเป็นลำดับลำดา ตั้งแต่ชั้นจาตุมขึ้นไปถึงชั้นปรินิมมิตวสาวดีเนี่ยสมบัติทั้งหมด ในสวรรค์หกชั้นนี้จะมีประเภทใดมีคุณค่า ขนาดไหนก็ตาม ให้มาเป็นสมบัติของความโลภแห่งบุคคลคนหนึ่งนั้นแต่ผู้เดียวก็ไม่พอ และนอกจากนั้นจะ ยังก้าวขึ้นสู่สมบัติแห่งพรหมโลก16ชั้นที่ท่านแสดงไว้อย่างแม่นยำตั้งแต่ชั้นต้นขึ้นไปจนกระทั่งถึงพรหมโลก16ชั้น สมบัติของท้าวมหาพรหมในพรหมโลกแต่ละชั้นละชั้นนั้น มีคุณค่ามีราคา มีความเยี่ยมยอดต่างกันเป็นลำดับรวมทั้งหมด ใน พรหมโลก16ชั้นนั้นประมวลเข้ามาหา ตัวเองว่าให้เป็นสมบัติของบุคคลคนเดียวนี้รวมแล้วทั้งสมบัติมนุษย์ ในโลกทั้งมวลนี้ทั้งสมบัติของ สวรรค์หกชั้นแห่งเทวดาทั้งหลายนั้นตลอดถึงสมบัติในพรหมโลก16ชั้น รวมเข้ามาเป็นสมบัติของบุคคลคนเดียวนี้ก็ไม่พอ ท่านจึงเรียกว่าความโลภ คือความโลภนี้ต้องมีความหิวความกระหาย พาเจ้าของให้ดีดให้ดิ้นตลอดเวลา หาความสุขไม่ได้สิ่งที่ได้มาตามความมุ่งหวังด้วยอำนาจแห่งความโลภนั้น จะได้มาเพียงพอประมาณพอประมาณหรือไม่ได้มา นอกจากไม่ได้มาเลยและก็สร้างความหมดหวังให้ เพราะอำนาจแห่งความโลภนั้นสังหารตัวเองแทนที่จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นบรมสุขเพราะอำนาจแห่งสมบัติมากมายทั้งแดนมนุษย์แดนสวรรค์พรหมโลกนี้ก็หาความสุขไม่ได้ <coughs> จะเป็นเชื้อไฟ ให้ความโลภนี้เผาไหม้ได้ทั้งหมด และยังไม่พออีกหากมีมากกว่านี้ความโลภนี้ยังจะคืบคลานเผาไหม้ไปหมด เพราะฉะนั้นท่านจึงตำหนิว่าความโลภนี้เป็นภัยแก่ ผู้ที่มีความโลภมากโลภน้อย มีความโลภมากเท่าไหร่ยิ่งมีความทุกข์ความทรมานมากเพราะต้องใช้ความอุตสาห์พยายามความดีดความดิ้นความขวนขวายสติปัญญาทุกด้านทุกด่างต้องทุ่มมาเพื่อความโลภนี้โลภนี้ จากไปได้มาบ้างเล็กๆน้อยๆก็พอมาเยียวยาว่าความโลภนี้ได้ผล นิดหน่อยจากนั้นก็มีแต่ความโลภทวีกำลังรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ อยากได้ครอบท้องฟ้ามหาสมุทรให้เป็นสมบัติของตนแต่ผู้เดียว สุดท้ายก็ผู้ที่โลภมากๆนั่นแหละ คือผู้ที่จมดิ่งความทุกข์มหันตทุกข์มากกว่าคนทั้งโลก นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงได้ตำหนิ ว่ากิเลสตัวนี้เป็นกิเลสที่สกปรกมากสร้างฟืนสร้างไฟให้สัตว์โลก มากต่อมากแทนที่จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ตามความโลภที่มันหลอกลวงสัตว์โลกไม่มีวันอิ่มพอนั้นมันกลับกลายเป็นความล่มจมไปหมดท่านจึงตำหนิว่าความโลภนี้เป็นไฟ <coughs> อันความโลภคือความอยากได้ธรรมดานั้น <coughs> ท่านไม่ได้ตำหนิเพราะไม่ใช่คนตายสัตว์ตาย ย่อมมีความอยากความโลภเป็นธรรมดาแต่อยู่ในขอบเขตแห่งศีลแห่งธรรม เป็นรั้วกั้นไว้แล้วจะไม่ก่อความทุกข์เป็นฟืนไฟเผาไหม้เหมือนความโลภที่กิเลสฉุดลากไปดังที่กล่าวมานี้นี่ท่านเรียกว่าฟืนไฟ ท่านเรียกว่าความสกปรกมันอยู่ที่ใจของสัตว์โลกพาสัตว์โลกให้ดีดดิ้น